Pop News กันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
วิทำไมมาเข้ม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเรารออูทักอยู่
เขามาทำเข้มใส่
เหรอ
เอาสิ
เออ
เรา
เอาสิ
มาไหมเสียงผมไปไหม
ไปแล้ว
ไปสิ ได้ยินชัดเจน
ไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
หยอกเล่น
โอเค
เออ
หยอกเล่นเฉยๆกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้อูเนี่ยจะเล่นมุกอะไรหรือเปล่า
ครับ อ๋อไม่เล่นฮะผมเป็นคนจริงจังกับชีวิต
พอดีวันจันทร์พี่หัวก็จะซึมๆนิดนึงค่ะ ถ้าสักพุธไปแล้วเนี่ยจะมุกมาเยอะละ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรเบลอเมื่อคืนซัดเยอะไปหน่อยนึง
ค่ะ
อืมถูกกฎหมายแล้วไงก็เอาซะหน่อยนะ
แหม
หลับสบายลึกเชียวนะฮะตื่นมายังเบลอๆอยู่เอาวันนี้ชวนดูข่าวของจัสตินบีเบอร์กันหน่อยโอ้โหเรียกว่า
เป็นยังไงคะ
ตกอกตกใจจริงๆนะฮะสำหรับแฟนคลับของเขานะครับเพราะว่าก็มี World Tour ด้วยช่วงนี้ปรากฏว่า
ค่ะ
Thailand เองเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าปลายทางของเขาเหมือนกันนะครับ
อืม
บัตรก็ขายกันไปแบบโอ้โหหมดเกลี้ยง
เกลี้ยงภายในแบบไม่ถึงชั่วโมง
ค่ะ
resale กันราคามหาโหดมากปรากฏเขาออกมาเปิดเผยว่ามีเหตุจำเป็นต้องเลื่อนคอนเสิร์ตด้วย
ค่ะ
ใบหน้าที่ขยับไม่ได้ประมาณครึ่งซีกนี่
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
เดี๋ยวรายละเอียดเต็มๆติดตามกันใน Pop News Daily นะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่
ะ
ดูแล้วอูจะเบลอจริงๆอะแหละ
ะ
เต๋อฉันทวิชช์มั่นใจใหม่ดาวิกาคือคนที่จะแต่งงานด้วย ชอนเพชร happy รักสองปีมองอนาคตร่วมกัน พลอยชมพูอัปเดตคดีหลังฟ้องอดีตต้นสังกัด ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ เอม สาธิดา แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์นะคะในรายการ Pop News Daily ค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ ที่เราทั้งสองคนได้ถอดแมสเพราะว่าได้ตรวจ เอ ที เค กันเรียบร้อยแล้วก่อนเข้ารายการค่ะ
ใช่ครับผมอาจจะมีแบบว่าการจัดรายการอยู่น้ำมูกหยดลงมาอันนี้คือแย่ลึกเกินไป
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียวนะครับ
ก็ต้องระวังเหมือนกันนะการตรวจ เอ ที เค เพราะว่าถ้าเกิดแย่ไม่ดีอาจจะมีน้ำมูกหรือว่ามากกว่านั้นนะเลือดเคยออกมาเหมือนกัน
ใช่ เหรอ
<laughs> คือตรวจแรงเกินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ คือนอกจากน้ำมูกเล็ดแล้วก็มีน้ำตาเล็ดบ้าง
ใช่ค่ะนั่นเรื่องประจำเลย
นะครับ คนอย่างผมเสียน้ำตาแค่ตอน เอ ที เค เท่านั้นนะครับอ่ะมาดูข่าวดีกันดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนจริงๆนะฮะเมื่อวันศุกร์นำเสนอไปแล้วบางส่วนสำหรับพิธี วิวาห์ของพี่แพนเค้กเขมนิจแล้วก็สารวัตรหมีนั่นเองนะครับอันนี้ยังไม่ใช่พิธีฉลองมงคลสมรสนะ
ค่ะ
เพราะเขาก็คบหาดูใจกันมาสิบปีได้นะครับทั้งคู่เนี่ยจัดงานแต่งภายในนี่งานในนะมีเฉพาะครอบครัวมีคนสนิทร่วมยินดีนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายวันเดียวกันทั้งคู่ก็กุมมือกันมาเปิดใจว่าเพิ่งจะตื่นเต้นเมื่อเช้าเนี่ยมองไปทางไหนก็เจอแต่คนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเรามาร่วมงานด้วยนะครับด้านคอนเซปต์ชุดเจ้าสาว
โห
หลายคนทาย โอ้โห ดูสิ เพชรวิบวับวิบวับเลย หลายคนก็ทายว่าเอ๊ะพี่แพนจะมีกี่ลุคกันนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขคร่าวๆออกมาน่าจะเจ็ดหรือเปล่า ปรากฏผิดนะฮะ สิบสอง ชุดอืม
เอ็มทายไว้วันศุกร์ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ลุค โอ้โห นี่คือคูณสองไปเลยจ้ะ
คูณสองคูณสามกันไปนะครับ เขาบอกว่ากว่าจะเคาะได้แต่ละชุดเนี่ยก็ยากพอสมควรด้วยความที่เจ้าสาวเองก็อยู่ในแวดวงการแฟชั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้รับโอกาสดีๆจากพี่ๆดีไซเนอร์หลายๆแบรนด์นะฮะที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวด้วยนะครับ แล้วก็ได้เผยคำมั่นสัญญาที่ให้กันและกันต่อหน้าสื่อมวลชน เอ้าหวานแค่ไหนไปฟังกันครับ
จริงๆก็เป็นเรื่องของเหมือนกับการที่ เอ่อรักดูแลเข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน และอย่างของพี่หมีเองก็จะบอกว่าถ้าเราจะอยู่กันดีก็ต้องพูดคำเดียวว่า
ครับ <laughs> ก็ก็อยากจะอยากจะให้ให้ให้เขาได้รับทราบว่า เราอยากที่จะดูแลเขาไปตลอดในเวลาที่ผมยังสามารถทำได้แล้วก็ยัง มีพลังอยู่
คือด้วยความที่เหมือนกับเราเราเราโตจากการเป็นนางแบบอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะชอบ quick change จะชอบเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่แล้วต้องต้องขอเบรกตรงนี้นิดนึงว่าคิดถึงผมบ้างไหม
บ่อยๆ พี่หมีบอกว่า
ตอนแรกจะผมจะต้องโดนเท่ากันแต่นี่ผมก็เลยขอลดลงมา
บอกว่าพี่ไม่ใช่สายแฟร์นะช่วยนึกถึงพี่นิดนึง
ก็คือเราเรา ผมสัญญาไว้ว่าไงเราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุด แล้วก็ดูแลกันตลอดไปครับ ก็
ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมพูดบนบนเวทีว่าทุกโมเมนต์ทุกนาทีในอดีตที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้และนาทีต่อไปเนี่ยทุกนาทีคือมีค่ามากๆ เราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ
ก็เราคงใช้ความเข้าใจหรือการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ให้ทุกอย่างมันมันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะตราบเท่าที่เรายังคงมีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ
ใช่
ก็ให้เราประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะด้วยด้วย ด้วยกำลังกายกำลังใจที่ดีค่ะ
มันเป็นองค์ประกอบที่มันลงตัว ทั้งในทุกๆอย่างคือมันค่อนข้าง
เลยใช้เวลา
ลำบากลำบากแล้วก็เลยใช้เวลาหลายปีในกว่าที่จะหามาได้ครับ
ค่ะ
คราวนี้สามจุด
สามจุดสองค่ะ
อืม
มาหวานเจี๊ยบ
น่ารักนะ แต่หลายคนก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะแต่งงาน แบบว่าหมายถึงฉลองพิธีมงคลสมรส
อืม
อีกสามเดือนข้างหน้า แต่พี่แพนเค้กเขาก็ยังไม่บอกว่ามาในธีมอะไร เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกัน
ครับ
คือตอนแรกคนก็งงว่า เอ๊ะ ตกลงแต่งหรือยัง หรือยังไม่ได้แต่ง
ใช่ก็คือดูจากชุดที่อลังการดาวล้านดวงขนาดนี้
เออ ค่ะ
อย่างที่บอกชุดยาวๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะไปอยู่งานฉลองกลางคืน
ใช
ปรากฏเช้าโอ้โหลากมาแปดเมตรเหมือนกันกระโปรง
่ อืม
นะครับ
ก็เหลืออีกสามเดือนรอดูกัน
อ่าแต่ยังไงก็ร่วมยินดีกับทั้งคู่ด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ อีกข่าวหนึ่งค่ะ
นะ
นี่ยังไม่เป็นข่าวดีแต่ว่าฟังแล้ว โอ้โห หวานไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับพี่เต๋อฉันทวิทย์ยืนยันค่ะว่าแต่งงานกับคุณใหม่ดาวิกาแน่นอนคือเหมือนพูดเลยว่ายังไงก็ต้องเป็นคนนี้แล้วอ่ะ
อืม ครับ
เออความรักครั้งนี้นะคะ ไปได้สวยมากๆเลย ซึ่งก่อนหน้านี้มีประเด็นที่บอกว่าใหม่ดาวิกาค่ะเขาซื้อแหวนเพชรถึงสิบกะรัต ซื้อให้ตัวเองนะจ๊ะ
เหรอ
นี่คือเป็นของขวัญให้กับตัวเองที่ทำงานมันเหนื่อย
โอ้โห โอ้
งานนี้เจอพี่เต๋อค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่ามีหลายคนเหมือนกันที่เข้าใจผิด นึกว่าแหวนวงเนี้ยเป็นแหวนที่พี่เต๋อเขาให้ แล้วก็กำลังจะถูกถามต่อไงว่าจะมีงานแต่งหรือเปล่านะคะ พี่เต๋อบอกว่าเป็นการที่ฝ่ายหญิงเนี่ยซื้อของขวัญให้กับตัวเอง พอมันเป็นชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ยเขาก็เป็นแรงบันดาลใจนะ ให้เขาต้องใหญ่กว่านี้ ถ้าจะซื้ออะสมมติพี่พี่พี่ใหม่ซื้อให้ตัวเองสิบกะรัตคุณก็คิดดูแล้วกัน
อืม
ว่าพี่เต๋อต้องซื้อเท่าไหร่
ขิงไปเลยยี่สิบกะรัต
ทิ้งไปเลย และถ้าถามถึงเรื่อง plan ของงานแต่งนะคะ พี่เต๋อเขาก็บอกว่ายอมรับว่าตอนนี้อยากใช้ชีวิตคู่อยากแต่งงาน ซึ่งมั่นใจอย่างมากว่าสาวใหม่เนี่ยคือคนที่ใช่คนที่อยากแต่งงานด้วย เพราะอีกฝ่ายคือความสุขในชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ต้องรอให้ทุกฝ่ายมีความพร้อมกันก่อน ซึ่งเขาบอกว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
ก็มีคนมาถามถามผมเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนแบบเขาเขียนประมาณว่าของขวัญปีนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นของขวัญที่เขาให้กับตัวเองสำหรับการทำงานหนักมาตลอดทั้งปีการตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เหงื่อออกมือเหมือนกันตอนนี้ครับก็ แต่ก็เป็นการเซตมาตรฐานตัวเองเอาไว้ครับว่าเราก็ต้องทำงานให้หนักขึ้นเพราะว่าของขวัญให้ตัวเองเขาก็จะชิ้นใหญ่แล้วเราเราจะมาเล็กกว่าที่เขาให้ตัวเองไม่ได้ไงครับ
อันนี้กดดันไหมคะ
ก็ต้องก็ต้องพยายามต่อไป
มันเป็นการกดดันเราไหม
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่ากดดันเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า
เออ
แรงบันดาลใจแรงจูงใจเขาถามว่าเหมือนแบบอยากแต่งงานไหมอะไรเงี้ยผมก็ต้องอยากอยู่แล้วครับคือชีวิตผมก็ผมมองว่าในอนาคตเราก็อยากจะมีครอบครัวอยากจะมีแบบเหมือนแบบสิ่งที่แบบเหมือนเป็น เป็นคนข้างๆเราอะครับอยากจะแบบอยู่ด้วยกันไปด้วยกันตลอดไปอะไรเงี้ยก็จริงๆผมรู้สึกดีดีใจมากนะครับที่ได้เจอเขาครับรู้สึกว่าเออเราแบบมีโชคที่ดี เพราะว่าเหมือนแบบเขาเป็นคนที่แบบ เออหน้าตาดีด้วยสวยด้วย แล้วก็น่ารักด้วยคือแบบเหมือนงามทั้งภายนอกและภายในเขาเป็นคนที่เข้าใจเราในเกือบจะทุกเรื่องอะครับแล้วเขาก็ เป็นกำลังใจให้เราในทุกเรื่องจริงคือทุกอย่างเลย
อือหือสวย
หน้าตาดีด้วยสวยด้วย
โอ้โห
ผมว่าผิดไปนิดนึงเพราะว่าใหม่เนี่ยสวยมากด้วยนะ
ใช่ไหม
เอาไปดูกันต่อไปให้สุดและหยุดที่กระโถนไปเลยนะครับเอาให้เลี่ยนกันไปข้างหนึ่งสำหรับอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคุณชรจินดาโชติแล้วก็คุณเพชรนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นหวานใจนอกวงการนะครับสำหรับคุณเพชรพิพัชรานะครับก็มาอัปเดตความรักทั้งคู่บอกว่าตอนนี้คบกันมาสองปีละมีแต่สิ่งดีๆให้กันเขาเข้ามาทำให้เราดีขึ้นเราชอบเรียนรู้กันและกันคิดถึงกันเสมอมองอนาคตตลอดรักจริงหวังแต่งนะฮะความตั้งใจจริงๆเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าความรักมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อสร้างอนาคตนั่นเอง
โอ้ ค่ะ
ทางด้านของคุณเพชรเองเขาก็บอกว่ารู้สึกถึงความพยายามของคุณชรเขาด้วยบอกว่าเป็นคนอ่อนโยนใส่ใจในรายละเอียดไม่เคยกดดันในเรื่องของการวางแผนอนาคตนะเพราะว่าเห็นความตั้งใจของเขาที่จะทำงานหนักเพื่ออนาคตของเรา
เป็นความโชคดีของผมผมพูดเสมอว่าเป็นความโชคดีที่มีเขา เขาเป็นคนที่เจตนาที่ดีและมีความสามารถมันส่งผลให้เราคนที่เป็นเขาเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆทำให้เราขับเคลื่อนไปในทางที่ดี ก็มันก็มีทั้งส่วนเหมือนและส่วนที่ต่าง แต่ส่วนที่ต่างเราชอบที่จะเรียนรู้กันผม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 คิดเสมอ แล้วก็ตั้งใจแบบนั้นนะครับ ตั้งใจจริง ๆ ให้แบบนั้น
ก็ก็ดีใจกับเขาด้วยก็ดีใจก็แพรว่าแพรว่าเขาเขาเขาน่ารักมากๆค่ะแล้วเขาก็ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็ แบบให้กำลังใจเสมอว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากจะไปทางไหนอะไรก็คุยกันคุยกันตลอดอะค่ะคุยกันตลอดให้เวลาด้วย
สามข่าวในช่วงแรกของเราเนี่ยก็คือแบบตายกันไปข้างหนึ่งเลย แต่คุณผู้ชมเอ็มว่าข่าวต่อไปในเบรกหน้าติดตามให้ดีเลยเป็นข่าวที่เอ็มอิจฉาที่สุด เรื่องราวของพี่จอยรินณีเขาบอกว่าชีวิตนี้หลังจากเนี้ยไม่ต้องทำงานก็อยู่ได้ละ
เหรอเกษียณ
อืมเกษียณแล้ว
อิสรภาพทางการเงิน
แต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าฝากติดตามกันต่อนะคะใน Pop News Daily ค่ะ
ครับ
ช่วงที่สองใน Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้เป็นข่าวที่เอ็มเองส่วนตัวอิจฉามากที่สุดสำหรับเรื่องราวของพี่จอยรินณี
อืม
ความฝันของผู้หญิงทุกคน พี่หูสมมุติว่าเราไม่ได้มีแบบแฟน
ครับ
เราเราอยากมี cash flow ที่ดีอ่ะ เข้าใจปะ
<laughs> เราอยาก
<laughs>
อยู่เฉยๆแล้วเราได้ตังค์
ใช่แล้วคำพูดของพี่จอยบอกเลยว่าตอนเนี้ย เขามีความสุขมากๆ และถ้าสมมติว่าวันนี้เกิดไม่ต้องทำงานอ่ะ
อืม
เขาอยู่ได้แล้วอ่ะ
นี่ไงเขาวางแผนมาดีนะ
คุณคิดดู เออ ชีวิตเนี้ยคือบางทีเราก็รู้สึกว่ามันต้อง plan อนาคตเหมือนกัน และพี่จอยเขาก็ทำไว้ดีมากๆ ซึ่งเขาก็ชิมชิมลางทำธุรกิจด้วยนะคะทำธุรกิจสติกเกอร์หอมแปะแมสกับเครื่องดื่มชื่นใจจนได้กระแสตอบรับดีมากๆ เธอก็บอกว่าวงการบันเทิงอ่ะมันไม่แน่นอน
อืม
คือมันไม่ใช่งานประจำเหมือนที่เราจะได้เงินเดือนทุกเดือน
ครับ
เราทำมากเราก็ได้มาก เราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ถูกไหมเธอก็บอกว่าโชคดีที่วางแผนการใช้เงินไว้ตั้งแต่เด็ก มีการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ซื้อกองทุนต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้เงินทำงานด้วยตัวของมันเองทำให้ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลย ชนิดที่ตอนนี้ไม่ทำงานอะไรเลยนะ ก็สามารถมีเงินใช้ชีวิตอยู่ได้แบบสบายๆไปตลอด ทุกวันนี้ทำงานก็จะเลือกเอางานที่อยากทำจริงๆ แค่นั้นพอค่ะ จะเป็นยังไงฟังเสียงพี่จอยเลย
ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนแบบมันก็เป็นการ plan plan ชีวิตโดยความรู้สึกว่าเรามีเงินแล้วเราก็เอาไปต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาชีพนักแสดงก็ไม่ได้แบบมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรายได้จากแบบทางอื่นที่มั่นคงเพราะว่าจอยมีความรู้สึกว่าจอยทำจอยทำเพราะ passion แล้วว่าตอนเนี้ยคือทำงานเพราะว่าเราเรารักในการแสดงรักในการที่เราจะแบบเฮ้ยมาทำพิธีกรหรือบางทีจอยไม่อยากพูดแบบเฮ้ยไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยอวดรวย หรือว่าคือจะไม่ได้พูดด้วย inner นั้นนะต้องบอกก่อนเพราะหลายคนรู้สึกว่า อ่ะแล้วเฮ้ยทำไมแบบพูดว่ามีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่าเราต้องวางแผนทางการเงินในทุกช่วงวัยนะ เพราะว่าโควิดมันเห็นชัดมากเลยว่า คนที่ไม่วางแผนไม่เก็บเงินอะลำบากจริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวางแผนตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆอะเราก็จะมีชีวิตที่มั่นคงได้ เออคือหาหาเท่าไหร่มันไม่สำคัญเท่าว่าเราเก็บได้เราก็ใช้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณอูอย่านิ่งสิฟังแล้วเหมือนคุณอูนิ่งไปเลย
ฮะ ตั้งใจฟังอยู่คือทุกวันนี้พี่ก็พยายามทำแบบนี้คือต้องการให้เงินทำงานเงินต่อเงินใช่ไหม
ใช
เขาเรียก่ว่ามันเป็นการสร้าง passive income ให้กับตัวเองอย่างทุกวันนี้ที่เราออกมาทำงานเนี่ยมันเรียกว่า active income คือต้องใช้แรงแลกเงินแต่ passive เนี่ยก็คือให้เงินเนี่ย
ค่ะ อ่าถูก
ปั้น cash flow ออกมาให้กับเรา
อืมแต่ทุกวันนี้
ก็เลยเอาเงินไปวางในคริปโต
คริปโตเอาอีกแล้ว
เรียบร้อยนะฮะวันสองวันนี้บิตคอยอาการเหมือนคนเมากัญชาหัวทิ่มตลอดเวลา
เงินทำงาน
ทำให้มันน้อยลง เรื่อยๆเลยจริงๆนะครับก็
แต่การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่เข้าใจว่ายุคสมัยนี้บางทีเงินมันต้องแบบเอาออกมาใช้เนาะ
ใช่ อืม
มันมันจะเก็บมันก็ลำบากแต่ว่ายังไงส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะให้มีแรงฮึดในการออกมาทำงานในวันจันทร์วันนี้
ครับ ใช่ ก็ศึกษาสิ่งที่คุณจะลงทุนให้ดี
ค่ะ
เนาะความรู้ช่วยลดความเสี่ยงได้จริงๆนะฮะ <laughs> มากันที่เรื่องราวของน้องพลอยชมพูกันบ้างออกมาอัปเดตคดีความคือเธอเนี่ยก็ไปเหมือนเป็นศิลปินอยู่ในค่ายของที่ต่างประเทศปรากฏว่าก็จบไม่สวยเท่าไหร่มีเรื่องราวของการฟ้องร้องอดีตต้นสังกัดออกมานะครับคือเธอก็หายไปสองปีกว่าๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เงินก้อนสุดท้ายในการทำซิงเกิลออกมานะครับปรากฏว่ากระแสตอบรับดีนะตอนนี้ก็เลยกำลังจะเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วซึ่งรอถ่าย
อืม อืม
เอ็ม วี อยู่นะครับพอนักข่าวถามถึงเรื่องคดีที่ยื่นฟ้องอดีตต้นสังกัดเนี่ยน้องพลอยชมพูบอกว่าต้องปรึกษาทนายกว่าห้าคนด้วยกัน
อืม
เพราะว่ามันคือคดีความที่เกิดกับแบบค่ายเพลงต่างประเทศอะนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องปรึกษาทนายหลายคนนิดนึงแล้วก็เดือนนี้จะมีการขึ้นศาลแล้วด้วยนะฮะเจ้าตัวบอกว่าไม่กังวลนะแล้วก็เตรียมดำเนินคดีเพิ่มเติมเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงที่ปล่อยออกมาโดนห้ามเปิดทุกช่องทางก็คือสามารถเปิดได้เฉพาะใน YouTube เท่านั้นไง
โห โหดนะโหดเหมือนกันอืม
อืมอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเซนซิทีฟแล้วก็ละเอียดอ่อนมากเหมือนกันสำหรับเรื่องของลิขสิทธิ์อ่ะฟังเสียงน้องซะหน่อยฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลยในการปล่อยเพลง เนื่องจากว่าเราก็หายจากวงการมาแบบเกือบเกือบสองปี พอเราได้ปล่อยจริง ๆ ก็แบบมันก็ชื่นใจมันก็หายเหนื่อยอะค่ะอืมเรื่องของกฎหมายจริง ๆ ตามสัญญา มันจะเป็นตามกฎหมายของมาเลเซียค่ะ หนูก็เลยต้องใช้ทนายที่มาเลเซียด้วย แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ก็มีการปรึกษากับทนายที่ไทยด้วยเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะหลายเจ้าสำนักหลายหลายชาติอยู่ค่ะ <laughs> กว่าจะตัดสินใจฟ้องใช่ค่ะเดือนนี้จะเริ่มขึ้นศาลครั้งแรกค่ะ คือว่าก่อนหน้านี้จริงๆมันควรจะขึ้นศาลมาตั้งนานแล้วแต่เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการเพิ่มสำนวนต่างๆ มันก็มีการแบบ ตอบโต้เพิ่มเพิ่มเติมอะไรมันทำให้แบบค่อนข้างล่าช้านิดนึง แต่ว่าหนูก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่า หลักฐานเราก็ค่อนข้างเยอะเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเราไม่ได้จะฟ้องแค่เฉพาะคดีในจุดนี้จุดเดียว เราจะฟ้องในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย ซึ่งมันเป็นคดีที่แยกกันออกมาอีกทีที่ถ้าคดีนี้จบแล้วก็จะฟ้องต่อค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยส่งกำลังใจให้กับน้องแล้วกันเนาะเพราะว่าวันที่ทราบข่าวว่าจะไปออกเพลงต่างประเทศคนไทยทุกคนก็ส่งกำลังใจ
ฮะ อืม
เชียร์อยากให้มีผลงานดีออกมาเยอะๆปรากฏมันไม่เป็นไปตามที่น้องเขาวางไว้หรือเป็นข้อตกลงของเขา
ครับ
นี่ก็เดี๋ยวต้องรอขึ้นศาลกันไป
เพราะว่าเห็นรายละเอียดที่ก่อนหน้านี้ตัดสินใจออกจากค่ายก็เพราะว่าเหมือนน้องไปเซ็นแล้วเหมือนแบบปีหรือสองปีเนี่ยมีออกมาหนึ่งซิงเกิลน่ะซึ่งมันไม่ตรง
อืม ไม่ตรงตามข้อตกลงว่าจะต้องปล่อยกี่เพลงนะคะก็รอส่งกำลังใจแล้วก็เชียร์น้องละกันน่าจะได้เห็นผลงานในเมืองไทยของน้องมากขึ้น
ใช่ ครับ ครับผม
ไปต่อที่ข่าวของเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลกันบ้างดีกว่าคนนี้
ใครครับเนี่ย
แซ่บไม่แพ้กันปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นฉายาของคุณใหม่ดาวิกาบ้างแหละ
อ่ะ
แต่รอบนี้ไม่ใช่ค่ะน้องกันอรรถพันธ์บอกเลยว่าความแซ่บนี่คือสุดๆและเห็นว่าไปกับน้องพีพีด้วย
อืม
แข่งกันแซ่บกันใหญ่เลยนะคะชาวเน็ตเขาก็เลยยกฉายานี้ให้กับน้องเลยค่ะก็มักจะไปเที่ยวทะเลบ่อยเป็นดาราอีกหนึ่งท่านเลยถ้ามีวันว่างนะคะก็จะชวนแก๊งเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็มีการถ่ายรูปสวยมาฝากฝากเหล่าแฟนคลับอยู่เรื่อยเลยนะคะการก็เผยความรู้สึกให้เราฟังกันค่ะบอกว่าได้ฉายานี้เพราะว่าไปเที่ยวทะเลบ่อยๆและออกทริปแต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้รูปเยอะมากแล้วก็ลงทุกรูปเลยจ้ะคือเขาไม่มีกั๊กไงไม่มีเก็บไว้ลงให้แฟนคลับเห็นเลยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไปออกทริปทะเลหัวหินนะคะกับเพื่อนนักแสดงอย่างน้องพีพีแล้วก็ชวนกวนเพื่อนอื่นๆเนี่ยไปร่วมด้วยนะคะจนถูกแซวว่าโอ้โหแข่งกันแซ่บเพราะว่ารูปเนี่ยถ้าเห็นก็คือถอดเสื้อกันทั้งคู่เลยดูดิ
อืมกระเป๋ามันเต็มไงก็ไม่อยากจะเอาเสื้อไปให้มันหนักเปล่าๆ
น่ารักมากๆเลยเขาก็บอกนะว่าทริปหน้าจะไปเที่ยวกับคู่จิ้นของเขาก็คือคุณออฟจุมพลด้วยแล้วก็ไม่กดดันว่าจะถูกคาดหวังเรื่องของชุดแต่บอกแฟนคลับเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ไม่พี่เขาน้อยชิ้นตลอดอยู่แล้วเขาแบบชิ้นน้อยเวลาเขาไปทะเลอะไรเงี้ย อ๋อแต่ว่ามีเดี๋ยวน่าจะมีทริปกับป๊าปี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้หาวันอยู่ใช่ครับ ใช่ทะทะเลเหมือนกันครับชอบไปทะเลครับใช่ ไปบ่อยแล้วก็ถ่ายรูปเยอะด้วยก็คือวันหนึ่งเปลี่ยนประมาณสามชุดอะไรเงี้ยถ้าไปกับเพื่อนนะก็มันไม่มีอะไรทำนอกจากถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนอะไรเงี้ยกันกันยังไม่รู้เลยว่าได้เป็นเอ่อภาคพื้นทะเลแต่ว่า ไม่เราเพราะว่าเราชอบไปทะเลด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนก็เลยเห็นว่าเราแบบว่าชอบถ่ายรูปแล้วถ้าสมมติว่ากันไปทะเลเนี่ยก็จะมีรูปเยอะ ใส่ใส่ใส่ ใส่เสื้อด้วย อ่ามีผ้าขนหนูใส่เสื้อบ้างแต่ก็ปลดกระดุมไงมันร้อน ครับ ก็ไม่รู้ครับน่าจะสมครับไม่รู้
ทะเลมันร้อนจะใส่เสื้อติดกระดุมมันก็ใช่เรื่องหรอ
อืม
ก็ต้องถอดแหละ
ครับผม
ก็เดี๋ยวรอดูทริปกับคุณออฟนะคะว่าจะน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหนกัน
ครับอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าดูข่าวของจัสตินบีเบอร์กันบ้างนะครับที่ต้องเลื่อนทัวร์คอนเสิร์ตออกไปนะฮะเนื่องจากว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับใบหน้าของเขาขยับได้แค่ครึ่งซีกสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดกันนะฮะ
อืม
ช่วงนี้ต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับรายการเข้มข่าวค่ำด้วยนะครับคือเราก็อัปเดตไปแล้วว่า
ค่ะ
พี พี ที วี เองเนี่ยก็มีรายชื่อเข้าชิงถึง เจ็ด สาขารางวัลนะฮะในพิธีการประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะครับครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองห้าหกสี่ Lifetime Achievement Awards เกียรติยศของคนทีวี สามสิบหก ปีโทรทัศน์ทองคำเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับงานนี้ประกาศทั้งหมด สิบแปด รางวัลนะฮะ เป็น สิบสี่ รางวัลตามที่ตัดสิน อีกหนึ่งรางวัลเนี่ยเป็นรางวัลนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แล้วก็ สาม รางวัลเป็นรางวัลเกียรติยศคนทีวีนะครับ โดยเข้มข่าวค่ำฮะ สามารถคว้ารางวัลรายการข่าวดีเด่นมาครองในงานประกาศรางวัลครั้งนี้นะครับ ก็ส่งผู้ประกาศข่าวนะครับประจำรายการอย่างพี่เสถียรวิริยพันธ์พงษากับพี่ปึกประวันสิริอิสรนันท์เป็นตัวแทนช่องขึ้นรับรางวัลแล้วก็พูดความรู้สึกให้เราได้ฟังกันด้วยนะฮะคือทั้งคู่บอกว่าปีนี้ทีมข่าวเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนี่ยผนึกกำลังกันเข้มข้นจัดสรรข่าวแบบเจาะลึกเข้มข้นทุกรายการอย่างแน่นอน
ค่ะ
ก็ดีใจมากครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ในฐานะคนทำงานทีวีนะรางวัลนี้เป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดนะฮะ รายการเข้มข่าวค่ำก็ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าเป็นความตั้งใจมาก ๆ ของ พี พี ที วี เรา เราระดมสรรพกำลังนะเพื่อรายการนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ วันนี้เหมือนกับ มันสะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าความตั้งใจความมุ่งมั่นที่เราทำสังคมเห็นคณะกรรมการได้เห็นนะก็ภูมิใจมากครับวันนี้ครับ
รายการข่าวดีเด่นเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลที่มีคุณค่านะฮะเพื่อสะท้อนว่าในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยทำหน้าที่นำเสนอข่าวสารสาระอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร และนี่ก็คือสิ่งที่สะท้อนว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นกันมาแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงนำเสนอการวิเคราะห์แง่มุมต่างๆของข่าว แล้ววันนี้ก็ถือเป็นกำลังใจที่มอบให้กับทีมงานเข้มข่าวค่ำทุกคนเลยนะฮะ
แล้วก็จะสัญญากับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ชม ขาดไม่ได้เลยฮะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมเนี่ย ไม่มีกำลังใจในการพัฒนารายการนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ พี พี ที วี ในนามกองบรรณาธิการในนามทีมข่าว ก็สัญญานะครับว่าจะรักษามาตรฐาน แล้วก็จะพัฒนารายการข่าวให้มีคุณภาพ สร้างคุณูปการสร้างคุณค่าให้กับสังคมไทยต่อไป เพื่อให้คู่ควรกับรางวัลที่เราได้รับวันนี้นะครับ
ก็ขอฝากคุณผู้ชมนะทั้งที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอให้ติดตามเราไปเรื่อยๆนะฮะส่วนคนที่อาจจะแวบมาเห็นเนี่ยก็ขอฝากด้วยนะฝากด้วยนะฮะทุกช่วงข่าวของ
ครับ
พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับ
นี่แหละความภาคภูมิใจของเรา ปรบมือค่ะ รออะไรล่ะ
เดี๋ยวพี่ขอก้มลงไปเอาพลุที่ตั้งใจว่าจะมาจุด
อ๋อ นี่ก็เล่นใหญ่เกินเนี่ยก็อย่าลืมด้วยฝากช่องของเรานะคะ
เออ
พีพี
ฮะ
ที วี เรื่องข่าวเรื่องใหญ่ค่ะ
ไม่เพราะว่าเมื่อวานนี้จำได้ว่าดูรายการเข้มข่าวค่ำเขาเอาถ้วยรางวัลมาตั้งอยู่บนโต๊ะข่าวด้วยนะ
อ่ะ อ่ะเราก็อยากมีเหมือนกันเดี๋ยววันหลังเราจะเอาถ้วยมาบ้างถ้วยอะไรดี
เราอยากมี อ่าโอ้ยส่งมาเร็วคิดไม่ทันเอาถ้วยกาแฟดีไหมแก้วเบอร์อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ว่าพูดถึงรายการของเข้มข่าวค่ำเองเขาก็เป็นรายการที่เหมือนพี่ประวันเขาก็มีเคมีที่แบบว่าโบ๊ะบะเหมือนกันเป็นนักข่าวสายโบ๊ะบะนะเออดูแล้วมันก็สนุกไปด้วยนะฮะก็หวังว่าวันหนึ่งรายการของเราที่ก็มีครบยกเว้นสาระมีทุกอย่าง
โอเค อืม ค่ะ อืม สาธุ
<laughs> จะได้ถ้วยมาตั้งบนนี้บ้างที่ไม่ใช่ถ้วยกาแฟ
อ่า ค่ะเอามาดูข่าวต่อมาดีกว่าทำเอาแฟนคลับนะคะ
ฮะ
Believer ใช่ไหมเออเป็นห่วงทั่วโลกเลยเพราะว่าจัสติน
ใช่
บีเบอร์ล่าสุดเนี่ยค่ะเขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งผ่านทาง Instagram ของเขาชี้แจงว่า
ไม่ใช่คลิปนี้เนาะ
Hi
อ่านี่คลิปนี้
นี่คลิปนี้
everyone, um,
คือจำได้เลยว่าตอนเห็นเราก็ตั้งใจ ฟังเลยว่าเขาเป็น
Justin here.
อะไร
I, uh,
คือ
คือถ้าเห็นนะคุณหนูเห็นไหมว่าหน้าเขาขยับไม่ได้หนึ่ง
I wanted
ข้าง
เนี่ยตามันกระพริบแล้วแบบมันลงข้าง
to update you guys on
เดียวอ่ะอีกข้างหนึ่งมันเหมือน
what's been going on.
เออ
แบบควบคุมไม่ได้อ่ะ
Um, obviously,
คือเขาก็บอกแบบนี้
as you can probably see from my face, and
ว่าอย่างที่คุณเห็น ตาข้างเนี้ยไม่กระพริบ
I can't smile on this side of my
เห็นไหมเนี่ย
ก็ยิ้มฉีกได้ข้างเดียว
face.
ใช่ยิ้มก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญ
จมูกก็กระพริบได้ข้างเดียว
รูจมูกยังขยับไม่ได้เลย
There's full
ใช่
คุณ ดังนั้นใบหน้าข้างนี้จึงเป็นอัมพาตทั้งหมดค่ะเป็นการเปิดเผยวิดีโอนี้วันที่
paralysis on this side of my face. So for those who are frustrated by my cancellations of the next shows,
สิบมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทาง Instagram ของเขา เขาเนี่ยเป็นโรคที่ชื่อว่า Ramsay Hunt นะคะ
I'm just physically
ซึ่งส่งผลต่อ ระบบประสาทในส่วนหูแล้วก็ใบหน้า
obviously not.
ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันว่าโอ้โหมันก็เป็นค่อนข้างหนักเลยอะอาการของเขาทำให้เขาเนี่ยต้องเลื่อน World Tour ในบางส่วนออกไปเลยนะคะเขาก็บอกว่าใช้เวลาตอนนี้พักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายเพื่อฟื้นร่างกายกลับมาให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สามารถกลับไปขึ้นแสดงคอนเสิร์ตได้ซึ่งตนกำลังออกกำลังกายบนใบหน้าค่ะเพื่อฟื้นฟูคาดว่าสามารถกลับมาเป็นปกติได้เพียงต้องใช้ระยะเวลาหน่อยซึ่งยังไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็คอนเสิร์ตของเขาก็คือ Justin World Tour เนี่ยโดนเลื่อนมาสามครั้งนะคุณอู๋
อืม
คือโอ้โหสะดุดหลายรอบเลยก็คือเนื่องจากสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็จัสตินแล้วก็ครอบครัวติดเชื้อกันทั้งครอบครัวมาก่อนแล้วนะคะซึ่งกำหนดการที่เขาจะเล่นในเมืองไทยที่เราจองตั๋วกันหมดภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็คือวันที่หกพฤศจิกายนเราก็ต้องรอลุ้นกันว่าเขาจะเลื่อนไหม
อืม
ซึ่งถ้านับตอนนี้อันนี้เดือนหก ก็อีกห้าประมาณห้าเดือนได้ไหม
ห้าเดือนใช่ไหม
น่าจะพอได้อยู่แต่อันทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรออัปเดตจากทางทีมงานของจัสตินอีกทีนึงนะคะซึ่งโรคนี้ชื่อว่า Ramsay Hunt Syndrome ค่ะเป็นโรคทางระบบประสาทที่หาพบได้ยากนะโดยจะส่งผลทำให้เป็นอัมพาตที่เส้นประสาทใบหน้าและมีผื่นขึ้นที่หูทำให้หูอื้อสูญเสียการได้ยินค่ะ ซึ่งโรคนี้เขาบอกว่ามาจากไวรัสที่ชื่อว่า วี ซี วี นะคะ Varicella Zoster เป็นภาวะแทรกซ้อนจากโรคงูสวัดแล้วก็เป็นไวรัสประเภทเดียวกันกับโรคอีสุกอีใส ซึ่งไวรัสนี้สามารถฝังตัวอยู่ได้นานหลายทศวรรษ ดังนั้นผู้ที่เป็นอิสุกอิสัยตั้งแต่เด็กจึงมีโอกาสเป็นโรคงูสวัดแล้วก็พัฒนาเพิ่มเติมมาเป็นโรคแรมเซ่ฮันอันนี้ได้
เฮ้ย
ยากเหมือนกันนะ
โอ้โห
คือคือแต่พอฟังแล้วก็อันตราย ซึ่งเพื่อนเอ็มอย่างตุลภากรเนี่ยเขาก็เคยเป็นที่เขาแบบว่าขยับหน้าด้านหนึ่งของเขาไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมาจากไวรัสคนละตัวกัน ซึ่งใช้เวลากายภาพบำบัดตอนนั้นของตุลเนี่ยนานเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็เอาใจช่วยขอให้คุณจัสตินกลับมาเป็นปกติโดยเร็วก็แล้วกันไม่งั้นเนี่ยคนที่กดบัตรมาขายสามสิบล้านบาทนี่จะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ เขาจะแย่เอา
ใช่ไหมเดี๋ยวเขาขายไม่ออกเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เออเราเองก็อยากดูคอนเสิร์ตของเขาด้วยนะครับแต่วันนี้ต้องจบรายการแล้วนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ เอ็ม อู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ